สวัสดีค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้นะคะ เราเห็นแม่ครัวล้างจานนะคะ เขาไม่มีเก้าอี้นั่ง เราก็เลยไอ้ที่เราเก็บไว้เนี่ย เราจะเอาไปให้แม่ครัวนั่งล้างจานนะคะ ล้างจานล้างหม้อ แล้วอันนี้ก็ไว้ใส่ช้อน ไว้ใส่ทัพพีตะหลิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอาไป เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ เราคนไทยเนาะ เราจะไปใช้อะไร เราก็ให้แม่ครัว อันนี้น้องเพเขาแจกมาให้ อันนี้น้องสาวได้มาจากคนอื่น อันนี้หมวกลูกสาวเฉยๆนะ ไปหยิบของเขามาค่ะ <laughs> ลูลามาเห่า อันนี้น่ารักไหมคะ เพื่อนให้มา ข้าวนี้ก็น้องสาวเขาทำความสะอาดอยู่ตึกใหญ่นะคะ เขาก็ให้มานะคะ ปลาทอด ราดพริกแกง หรือไม่ก็คลุกเกลืออย่างเดียว เพราะว่าดูก่อน ถ้าตื่นทันก็จะทำนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องรักตัวเองด้วย อย่าใช้แรงกายตัวเองเยอะนะคะ แล้วก็ของก็ไม่ค่อยได้ขายนี่ โล่งโจ้งหมดแล้วนะคะ ก็ต้องหลังจากวันพระพรุ่งนี้ก็คงจะหยุดสักพัก เพื่อหาทุน เพื่อหาทุนต่อทุนทำบุญต่อ <laughs> ไม่ซีเรียสค่ะ ยอมรับความจริงเสมอ เพราะแม่ค้าก็เพิ่งฟื้นจากการเป็นไข้ป่วยเจียนตายมานะคะ เงินก็ไม่มีแล้วล่ะ อันนี้ก็เพื่อนฝูงที่เขาเอ็นดู เขาสงสาร เขาเมตตา เขาบริจาคร่วมทำมาช่วยเหลือมานะคะ เขาเห็นเรา เขาสงสาร เขาเมตตาเรา เขาถึงได้ว่า มีปลาสลิดสมทบ มีคนสมทบทุนเต็มแล้ว เราก็ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าไปทางไหน แต่เราไม่เอาเก็บไว้เองแน่นอนค่ะ ใครให้อะไรมา เราทำบุญ เราทำบุญและเราก็ทำทาน นี่เห็นไหมคะ เนี่ย ของพวกเนี้ย เป็นทานให้แม่ครัวในวัดนะคะ จิตวิญญาณเขามี เขาก็ได้ไปฟัง อันนี้ <laughs> ไปขอเข้ามา ไว้ใส่เกลือ เพราะว่าถ้าใส่กระปุกพลาสติกอะ มันเค็ม แล้วมันกร่อน เราก็เลย